สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas คั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อน ดูน่ากินมาก พริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ มีหลายเจ้ามีหลายสูตร กระดูกหมูอ่อน พริกแกงคั่วกลิ้ง กระปิ น้ำตาล กระเทียมข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เราจะเอาพริกแกงคั่วกลิ้ง ผัดก่อนนะครับ เอาใส่น้ำมัน ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไป ผัดคลุกเคล้าให้พริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ เข้ากับกระดูกหมูผัดคลุกเคล้าไปอย่างนี้ประมาณห้านาทีนะครับ ใส่กระปิ น้ำตาล ข่า กระเทียม แล้วเติมน้ำลงไปนะครับบางสูตรเขาเอากระดูกหมูไปต้มก่อนนะครับ แต่ผมว่าทำวิธีนี้นะครับ ได้รสชาติที่อร่อยกว่าเยอะนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาไว้นะครับ ทุก สิบนาทีมาดูนะครับ ทุกสิบนาทีนะครับมาคนอย่างนี้นะครับ จนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบนาทีนะครับ เราใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูน่ากินมาก โรยด้วยใบมะกรูดซอย พริก ดูกระดูกหมูเงามันน่ากินมาก ไม่เหมือนที่เอากระดูกไปต้มนะครับ คั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อน เมนูอาหารปักษ์ใต้ที่ผมชอบทำ ทำบ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะทำกี่ครั้ง รสชาติก็ร่อยร่อยร่อยจังหู้ อืม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye. อืม